กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่าน ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เอพลังจิตอาจารย์เอตาทิพย์สินแสผู้ตั้งศาลท้าวเวสสุวรรณให้กระทรวงกลาโหมฉายาบาทาบำบัดก็ขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆท่านเลยเนี่ยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยอาจารย์สมุทรท่านก็เป็นบอสใหญ่อยู่ที่นี่เลยที่นี่ก็คือ สถาบันสุขภาพพลังจิตเมืองมหาเศรษฐีลงทานระนองนะฮะ อาจารย์สมุทรท่านเป็นประธานใหญ่ และผมและจะมีท่านอาจารย์หมอสุขด้วยสอบได้ที่หนึ่งของประเทศไทย อาจารย์หมอเลยผู้อำนวยการกองศัลยกรรมโรงพยาบาลค่ายเออโรงพยาบาลไม่ ไม่พูดดีกว่าเอาแค่นี้พอเออเอาใช่ว่า ท่านก็เป็นบอสใหญ่เลยนะฮะ วันนี้ก็ต้อนรับพ่อแม่พี่น้องอาจารย์สมุทรท่านก็ไปสร้างศาลท้าวเวสสุวรรณให้แล้วเนี่ยวัดวัดอะไรนะ วัดเขาเทพประสิทธิ์วัดอะไรนะพ่อวัดช่องเขาเทพประสิทธิ์
ช่องเขาช่องเขา
นั่นน่ะที่พักสงฆ์ช่องเขาเทพประสิทธิ์ถวายพระอาจารย์แก่นท่านเจ้าวาดท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะพ่อแม่พี่น้องไปทำบุญที่วัดท่านบ้างนะ นะ แต่ว่าท่านมีอัตรากำลังน้อยไงมีหลวงพ่ออยู่รูปสองรูปเองใช่ไหม เออก็ไม่เป็นไรช่วยกันเดี๋ยววัดก็เจริญนะฮะ เอาละก็ขออนุญาตพ่อแม่พี่น้อง อัดคลิปลงโซเชียลไปวิทยาทานทุกท่านนะ โอเคไหมโอเคนะครับขออนุญาตนะฮะทีนี้ ที่เนี้ย เอ่อถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านน่ะใช่ไหมฮะที่ที่คิดว่าเรา ป่วยจากเจ้ากรรมนายเวรใช่ไหมป่วยจากโดน ไสยศาสตร์คุณผีคุณคนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะมาหาป๋าหมดเลยนะครับ แล้วถ้าผมบินมาจากกรุงเทพก็มาช่วยกันนะฮะ แล้วก็แม่อ้อยก็จะดูหมอให้ ดูหมอฟรีชอบไหม ช่วยฟรีอย่างเงี้ยชอบไหม เออป่วยก็ช่วยฟรีแต่ต้องเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรนะใช่ไหมถ้าเชื่อว่าเกิดจากเจ้ากรรมนายเวรป่วยช่วยฟรี ดูหมอให้ฟรีแม่อ้อยใช่ไหมเดี๋ยวป๋าหมุดก็จะ
อาจารย์มันหายหมดเลย
ลงลงยันที่หัวให้อีกไหม
ถามไม่เป็นไร
ฟรีชอบไหม ของฟรีชอบไหม เออ
ให้
เอาละ แล้วนี้ต้องการให้ทำอะไรเนี่ยมากันเนี่ยขนยกขยงกันเนี่ย
ก็ให้รักษาที่ว่าปวด
ท่าน
สันหลัง
แล้ววันนั้นวัดไม่ได้ไปเหรอเนี่ยที่ไปช่วยกันที่วัดกันเนี่ยมีผมอาจารย์สมุทรแม่อ้อยกับคณะ
ไม่ได้ไปครับเมื่อวานก็ไปทอดกฐินที่
ถ้าไปก็ต้องรอคิว
ที่วัดสายแดงเมื่อวานก็ไปกัน
ถ้าไปต้องรอคิวถึงกี่โมงอ่ะ
อืม
กว่าจะเสร็จห้าโมงเย็นน่ะทำตั้งแต่เช้าอ่ะอาจจะรอคิวหกโมง
อืม
<laughs> มาเนี่ย
เออวันนี้ไม่
คุณพี่แม่ชีบวชมาแล้วศึกมาแล้วเนี่ย
ก็ก็ไม่ได้รู้
มาตั้งแต่ตีสี่
ก็นับว่าโชคดีนะเมื่อตอนเช้าก็ไปที่ร้านของไอ้น้องไผ่อะ
ใช่ไหม นี่มีอะไรติดต่อพี่สองคนเลย
ก็ ก็ไปคุยคุยเขาก็เขาก็บอกว่าเออ
พี่วาด กับพี่เจี๊ยบ
ถ้าปวดเอวปวดหลังหรือว่าปวดตรงไหนก็มีหมอ
นั่นน่ะ
แล้วพี่ไฟโทรไปหาว่า
ช่วย
แต่งตั้งเป็น
พี่บอกว่าแต่ว่าบอกมาป้า
ที่ปรึกษา
พลังจิตช่วย
สถาบันผมแล้ว
ทำให้
นั่นน่ะไปเลย ใจดีมากเลย ชวนคนที่แบบว่าเขาป่วยเขาแบบมีทุกข์อะไรมาเนี่ยเราก็ช่วยฟรีนะยินดีนะพี่ได้บุญอ่ะ อ่ะ เอางี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเด้ ขอ ขอขออะไร
ไอ้ บ้านข้างใน
เออได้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 
แต่ที่ไม่พูดได้
เออ
ต้องไปให้พาโอโม
เพราะตอนเนี้ยรู้สึกว่า วัดน่ะ ยังต้องวันนั้นน่ะ ผมก็ไปออกเงิน เกือบหมื่นแล้วนะเงินส่วนตัวแล้วคุณพ่อก็คุณแม่ก็ออกเงินเกือบหมื่นแล้วเลยซะด้วยซ้ำไปเพราะมีของบวงสรวงบวงสรวงด้วย ไปทำศาลให้ใหญ่ไหมสวยไหมไปนั่งไปสินั่งใต้ศาลน่ะ ศาลปู่เวทอ่ะประจำวัดเลยถวายวัดเลย ถวายวัดเลยแล้วก็ อะไรอีกอ่ะ ทำอะไรกันอีกอ่ะ
ลงทาน
อ๋อวันนั้นอ่ะ ก็บอกให้พ่อแม่พี่น้องไปทำวัดอื่นก็ได้ที่ผมทำพิธีให้อาจารย์สมุทรแม่อ้อยอ่ะ ไม่ได้บังคับเลยแต่เขาอยากจะทำช่วยวัดวันนั้นได้ยอดมา หมื่นสามร้อยเยอะไหม ถวายหลวงพ่อไปหมดแล้วป๋าหมุดเนี่ยถวาย มีภาพเสร็จเลย พวกเราไม่เอาสักบาทเลยช่วยฟรีเห็นเห็นอยู่ใช่ไหมพี่ก็อยู่ใช่ไหมคนเยอะไหม ถึงเย็นไหม
อันนี้เดี๋ยวค่อยเก็บไง
ที่ลงไปประมาณ
แห้งแล้ว
อ้อลงลงคลิปคนน่ะทำไปกี่ทำไปกี่คนอ่ะ
ห้า ทั้งน่าจะประมาณห้าสิบกว่าคน
ห้าสิบกว่าคลิปอ่ะเข้าไปดู
เยอะเยอะ
ห้าสิบกว่าคลิปอ่ะไปดู
ได้เข้ามาเข้ามา
เพราะว่าทำตั้งแต่เช้าใช่ไหม แล้วก็มาจบตอน ห้าโมงเย็นน่ะนานไหม เรียกว่าผมกินข้าวแค่คำสองคำเองป๋าหมุดก็กินคำสองคำแม่อ้อยกินคำสองคำ
เยอะวันนั้นแน่นวัด
อันนี้เฉพาะลงคลิปห้าสิบกว่าคิวนะ ไม่ได้พักเลย มันอาจจะมีมากกว่านี้อีกเพราะว่าเขามาเติมตลอด
นั่งข้างนอกก็มีไง
นั่งข้างนอกอีกนะนี่ยังทยอยลงคลิปไม่หมดนะเนี่ย
นี่มาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ฮะ แล้วก็ต่อเนื่องมาวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วพ่อ วันที่สามแล้วนะ จากวัดเนี่ยแล้วพี่ๆเขาก็มาบ้านนี้อีกจริงหรือเปล่า แต่เราเชิญประธานใหญ่อยู่แล้วนี่ งานนี้ต้องประธานใหญ่เราเอางี้ นี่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  ใครอยากจะทำบุญ บาทสองบาทกี่บาทห้าบาทสิบบาท ร้อยบาทแล้วแต่เรา อย่าเพิ่งทำดิ ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้เดี๋ยวเงินเนี่ย คือใครไม่มีตังก็ไม่ต้องไปเอาเขาดิจริงป่ะช่วยฟรีหมดแต่ถ้าใครอยากทำนี่ ไหนๆมา ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้เอาถวายวัดหลวงพ่อแก่นดีไหม จะได้สร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างอะไรเสร็จแล้วเลยใช่ไหม งั้นเดี๋ยว ตรงนี้ มอบใครอ่ะ นี่เลย เนี่ย เดี๋ยวใครทำนะ ที่แม่ชีเนี่ย แม่ชี อ่ะพี่ พี่วาด พี่เจี๊ยบ ใช่ไหม แล้วเราอีกคนเนี่ย ไปร่วมกันถวายเลย ผมไม่ยุ่ง ใช่ไหม แต่ใครมาก็นะเผื่อเขาอยากจะทำ <laughs> ไปขัดศรัทธาก็ไม่ได้ จริงป่ะ ดีไหมป๋า เอา
ก็ดีแล้วนะ
ทำเสร็จนะ รวบรวมไปถวายหลวงพ่อแก่นเลยนะ เจ้าวาดนะ โอเค เอาทำเลย นี่
เอาทำเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปโซเชียลไปเวียดหานะ ทุกท่านนะ โอเคไหม อ้าวป๋าเป็นอะไรมา
ปวดหลังปวดเอว
แล้ว
กระดูกเคลื่อนนะกระดูกมันเคยล้มแล้วก็กระดูก
แล้ว แล้ว กระเป๋าอะฝากใครไว้ก่อนไหมล่ะ เดี๋ยวป๋าสมุทรจะทำพิธีให้ พระอาจารย์สมุทรนี่เป็นสักยันต์ที่วัดเจ้าเจ็ดในนะ พระครูประหลัดอนงค์อ่ะ ท่านเชิญ เจ้าวาดวัดเจ้าเจ็ดน่ะ ท่านเมตตาเชิญ
ตั้ง
หลวงพ่อสมุทร <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ป๋าสมุทรเราเนี่ย ไปบวงสรวงวัดเจ้าเจ็ด สักยันต์คนเป็นร้อยแน่นกุฏิเลยนะ ไปทำพิธีอ่ะ เออ ไม่ใช่จะหาง่ายๆ เพราะอะไรรู้เปล่า รู้ป่ะจะหาตัวอาจารย์สมุทรได้ที่ไหน หาได้ที่ไหน
ที่บ้าน
ก็ที่นี่หาง่ายไหม <laughs> หาง่าย
ได้เนี่ย
หายาก
นี่
อยู่บ้านจะอยู่ที่ไหน เอ้าขออนุญาตป๋าหมุดครับ ทำพิธีให้ลุงเลย ชี้จุดเลยว่า เดี๋ยวป๋าสมุทรจะมีดหมอนะ ท่านปลุกเสกทั้งวันเลยนะ อ้าว เป็นตรงไหนชี้เลย ชี้จุดเกิดเหตุเลย
นี่นี่ตรงนี้
เอาล่ะ เอาตั้งใจนะ ปวดมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลุงชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อสมคิด
ฮะ
นายสมคิดประโยชน์
พี่สมคิด
ครับ
อายุกี่ปีแล้ว
แปดสิบแล้ว
อุ้ยแข็งแรงเลยอะ
<laughs>
แล้วเป็นอะไรมา
ก็มา
เนี่ยทำไมมันเสียงเสียง
ล้มลงมาตั้งสองปีกว่าแล้วมันปวดอยู่ตรงนี้แหละ
ล้มจากไหนอะป๋า
แล้วก็มันมันจะเมื่อยลงไป
ป๋าล้มจากไหนอะ
ถึงขาหัวเข่าตอนเช้าเช้าก็ลุกขึ้นไม่ค่อยไหวแล้ว
ป๋าลุกขึ้นไม่ค่อยไหว อ้าว แม่ แม่นั่งนู่นเลย
เรียกเรียกคนมานั่ง
เขาพี่เขาจะไปดูหมอ
เสื้อเสื้อมานั่ง
อ้าว ตรงนั้นน่ะดีแล้ว ทำตรงเนี้ย
ไม่ใช่ค่ะคนไม่มีที่นั่งให้เข้ามานั่ง
อืม เข้ามาเข้ามาป๋า เราอยู่กันเป็นแบบครอบครัว พ่อแม่พี่น้อง สบายใจ เดี๋ยววันนี้ก็เอาเสื่อผืนหมอนใบมานอน <laughs> ไม่ต้องกลับกันละ เออ เห็นไหม มันเป็น กิจกรรมสาธารณประโยชน์ ช่วยคนให้หายเจ็บหายป่วย ช่วยฟรีดีใจไหม ดีใจไหม มีคนอย่างป๋าสมุทรเนี่ยดีใจไหม
โอ้
มีคนอย่างแม่อ้อยดีดีใจไหม ดีใจแล้วนะ อ้าว เจ๊ พาไปทานน้ำหน่อย
นั่งนั่งเลยค่ะ
เอ้าระหว่างนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปดูหมอกับแม่อ้อยก่อนเร็วใครอยากดูหมอมานี่ อันนี้มานี่ เอางี้ใครดูหมอกับแม่อ้อยถ้าอยากทำบุญที่วัด หยอดก็ได้ไม่หยอดก็ได้เดี๋ยวเงินรวบรวมไปเดี๋ยวพี่รวบรวมไปถวายหลวงพ่อแก่นแล้วกัน อ่ะแม่แม่นั่งนี่ดีกว่า อ่ะแม่อ่ะนี่เลย
นั่น
ดูหมอกับแม่ตรงนี้เลย
นั่งตีได้ไหม
ชอบ
แม่
ลม ลมตั้งแต่ก่อนขึ้น
อ่ะจี เอาเอาพานมาให้แม่หน่อยดิใครที่อยากจะร่วม
ขึ้นมาเหลือตัวแล้ว
ลม
ไปวัดอ่ะ
ดีขึ้นดีขึ้น
ลมเดี๋ยวนะ
ขึ้นสู่ร่าง
เอาไปแล้วนี่
เจ็บเจ็บไม่ให้
ไปจี จีไป
ตัวเองตัวมัน
ลมแล้วกัดเตือน
เป็นไรมา ปวดล้ม
ปวดปวด
ล้มมากี่ปีแล้ว เป็นมากี่ปี
สองปีกว่าแล้วรู้สึกว่าอย่างนั้น
สองปีกว่า อ้าว ขออนุญาตนะพี่นะ เอาละตรงนั้นพอละ จะได้มีพื้นที่ให้ป่าหมุด
อ่าอย่างนี้
อ้าว
นั่งนั่งทางนี้ใช่ไหม
เดินลุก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 ปวดตรงไหนลุง ฮะ
ปวดสันหลังปวดขา
เอาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านขออนุญาตอัดคลิปลงโซเชียลมีเดียทานนะทุกคนเลยนะโอเค อ่ะ เดี๋ยวป๋าหมุดจะมิดหมอจัดการให้ละ ชี้เลย ปวดตรงไหนเจ็บตรงไหน อ้าว
สันหลังปวดเอว
เนี่ยเดิน เดิน เป็นไง เดินไปเดินมาจับดูดิหลังอ่ะหายปวดยัง
บิดบิดกอมกอม
ปวดยัง หายยัง เบายัง
เบาขึ้นแล้ว
เบาขึ้นแล้วเห็นไหมเอาปรบมือให้ป๋าสมุทรหน่อยเร็ว
อ่า
จะให้ทำตรงไหนอีกให้ซ้ำตรงไหนอีก
ก็แค่นี้ถ้ามันมันคงเส้นนี้หายแล้วคงจะ
จบแล้ว
มันเชื่อมโยงไปอย่างนี้
อ้าวไม่ต้องทำนานจบคนต่อไป
ครับขอบคุณมากครับ
ต่อเนื่องไปเลยไหมหรือว่าอ้าว